สวัสดีนะคะ วันนี้ค่ะมีเทคนิคดีๆมาแนะนำค่ะ ในการเพิ่มยอดไลค์โพสต์ของ Facebook นะคะ ตัวนี้จะเปิดการมองเห็น เพิ่มความน่าเชื่อถือของ โพสต์ของเพื่อนๆได้ดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ก็คลิกลิงก์จากด้านล่างเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยค่ะ คลิกลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ km-social แล้วนะคะ ในหน้านี้เลย เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์ม เป็นตัวช่วยเพิ่มการมองเห็น เพิ่มความน่าเชื่อถือ ขายของง่ายขึ้นนะคะ เป็นบริการออนไลน์นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่ อยากตรวจสอบบริการก็สามารถมาตรวจสอบกันได้ที่ตรงนี้กันเลยนะคะ หรือแต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ สามารถย้อนกลับเพื่อเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ การเข้าใช้งานนะคะ สมัครเข้าใช้งานง่ายๆค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ผ่านโครม Google นะคะ ก็จะสะดวกและง่ายดายที่สุดเลย แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับ เข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์แล้วนะคะ ด้านในก็จะมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ กดไปแพลตฟอร์มไหนก็จะเป็นบริการของแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ แพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ เลือกเป็น Facebook กันก่อนนะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นถูกใจโพสต์นะคะ มีถึง 4-5 หมวดหมู่ด้วยกันนะคะ วันนี้ขอเลือกเป็นไลค์โพสต์ตรงนี้ละกันค่ะ ในส่วนบริการด้านในค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการนะคะ ที่เป็นถูกใจโพสต์นะคะ ตัวนี้จะมีเรทราคานะคะ การรับประกันค่ะ คุณภาพนะคะ ที่แตกต่างกันไปค่ะ ขอเลือกตัวด้านบนสุดตรงนี้นะคะ 107C 1,000 ไลค์ในราคา 17 บาทเองนะคะ ถูกมากๆเลยค่ะ ด้านขวามือตรงนี้จะเป็นรายละเอียดนะคะ ส่วนลิงก์ตัวนี้เลือกโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ตัวโพสต์ต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะ งั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ขอเลือกโพสต์สักครู่หนึ่งนะคะ ขอเลือกเป็นโพสต์นี้และการกดไปที่เวลากันได้เลยค่ะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลย ยอดเดิมอยู่ที่ 4,400 นะคะ นำลิงก์มาวางกันแล้วนะคะ ก็มา ใส่จำนวนกันได้เลยนะคะ ในปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ใส่กันไป 100 เลยค่ะ ในราคา 1 บาทกดส่งกันไปเลยนะคะ ทางระบบลิงก์มาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็นั่งรอยอดขึ้นนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน แถบหน้านี้นะคะ จะเป็นแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อในทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้นะคะ สามารถไปตรวจสอบได้เลยค่ะ รอยอดขึ้นกันนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง 3 ช่องทางกันเลย ตัวแรกเลยเป็นตัวสแกน QR Code ทุกธนาคารนะคะ รองรับได้ทุกธนาคารเลยค่ะ ได้รับโบนัส 5% เลยนะคะ เมื่อเติมเกิน 500 บาทขึ้นไปนะคะ True Money Wallet ตัวนี้นะคะคริปโตตัวนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดโอนเงินต่างประเทศจะง่ายได้ที่สุดเลยค่ะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ในหน้านี้นะคะจะเป็นหน้าติดต่อแอดมินนะคะ ก็เพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ขึ้นช้านะคะ สามารถมาตรวจสอบ ส่งเลขออเดอร์ได้ที่หน้านี้เลยนะคะ และส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ หรือหากเพื่อนๆท่านใด อยากได้ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์กันไปตรงนี้เข้าไลน์ได้เลยนะคะ ในตัวแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนๆเราจะได้รับโบนัสถึง 5% กันด้วยนะคะ ซีรีส์จีนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ก็เติมเงินเข้ามาแล้ว 500 บาทขึ้นไปก็สามารถดูซีรีส์จีนตรงนี้ฟรีๆได้เลยค่ะ หลากหลายร้อยเรื่องเลยนะคะ ไปดูช่องทางการคืนเงินกันนะคะ หน้าช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดได้รับการคืนเงินมา อยากรู้ยอดเงิน สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้กันเลยค่ะ บริการนะคะ บริการทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ก็มาเลือกดูรายละเอียดหน้านี้กันได้เลย และสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกันนะคะ ในขณะนี้นะคะ ยอดไลค์โพสต์ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วค่ะ คือเพิ่มขึ้นได้รวดเร็วมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดค่ะ สนใจในบริการนี้กดผ่านลิงก์กันไปได้เลยค่ะ การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากๆเลย ลองไปเลือกเว็บไซต์ km-social กันนะคะ